สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
ชื่องานวิ่งว่าอะไรคะ
ไปอัพ
โยนโยน
ไปนะนิเทศปาลานมา Runดูแก จริงๆมันผวนได้นะที่แปลว่า
มาแลดูกัน
หรือมา Runดูแกมา Runดูกันใช่ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าเพื่อการกุศลด้วยยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็การวิ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเหมือนนำเงินส่วนหนึ่งไปบริจาคให้กับสภากาชาดไทย
ครับผม
ถือว่าเป็นการวิ่งไปได้บุญไปด้วย
ใช่
ต้อง
กิจกรรมเนี่ยคะวันนี้คือแบบมีวิ่งมีบูธมีคอนเสิร์ตมีอะไรเล่าให้ฟัง
ก็ด้วยความเป็นนิเทศเนาะพวกเราก็อาจจะไม่ได้ดีเด่นด้านกีฬาสักเท่าไหร่ เราก็เลยต้องขอจัดงานวิ่งที่มันเป็นนิเทศศาสตร์จริงๆนะ
ก็คือมีวิ่งมีคอนเสิร์ตแล้วมีบูธอาหารเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับกว่า 60 เมนูนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเราอะไม่ถนัดวิ่ง
ใช่เรา
แต่เราถนัดกิน
เราเชียร์เก่ง
เราเชียร์เก่ง
ใช่
ซึ่งใครไม่ถนัดวิ่งก็คือบูธอาหารเต็มเลย สามารถไปแวะชมกันได้
มีคอนเสิร์ตด้วย
อ่ะถูก
ใครถนัดร้องถนัดเต้น ก็ได้
เออสักหน่อยสักหน่อย
ใช่
พี่ก้องสหรัถพี่ก้องสหรัถบอกมีคอนเสิร์ต
อุ้ยพี่ก้อง
คอนเสิร์ตพี่ก้องสหรัถ
คอนเสิร์ตคือยังไงนะคะ
มีคอนเสิร์ตพี่ก้องสหรัถตอนท้าย
เฮ้ย
คือวิ่งมาเหนื่อยๆก็คือเจอพี่ก้องแล้วก็แบบ
หายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อย
พูดจริงด้วยพูดจริง
ใช่
ได้เห็นบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างคะคนมาเยอะมากแบบสวยหล่อร้อนก็ทนอะไรเงี้ยเราก็สู้อะไรเงี้ย
คือถ้ามองทางซ้ายมือนี่คือแต่งหน้าตั้งแต่เช้า เพื่อมาวิ่งโดยเฉพาะ ไม่คือทุกคนเขาเหมือนแบบพร้อมมาวิ่งจริงๆ แล้วก็แบบอย่างที่บอกคือมาวิ่งไปแล้วก็มาทำบุญด้วยค่ะพี่แจ๊ค
คือต้องบอกว่างานเนี้ยคือเราจริงจังทุกเรื่องยกเว้นเรื่องวิ่ง เพราะฉะนั้นคือ costume จัดเต็มทุกคนเป็นการวิ่งที่แบบมีการแบบว่า
ต้องแน่น
vlog ตลอดเวลาเซลฟี่ติดกงติดไก่พ็อปพบมาเต็ม
แล้วสมัยเรียนใครวิ่งเยอะใครแบบ
อัพแหละ
เพราะอะไร
วิ่งเยอะสุด
เพราะผมโดนพี่ลีดสั่งให้ไปวิ่งครับพี่ลีดยืนอยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้เลยครับ
ไม่ค่อยรู้จักนะคะ
ทำไมตอนนั้นต้องให้น้องวิ่งขนาดนั้นอยากรู้ทำไมต้องให้น้องวิ่ง
ความแข็งแรงของร่างกายนะตี
หนูวิ่งจนแบบว่าเหนื่อยมาก
แล้วสุดท้ายดีมันคือมีร่างกายที่แข็งแรง
โอเค
จนถึงวันนี้
ถูกต้องคือมันเป็นพื้นฐานของทุกอย่างคือเอาการออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญ
ถูก
แล้วคือได้ทุกรุ่นวันนี้นี่คือมีตั้งแต่รุ่นโต รุ่นกลางรุ่นเด็กจิ๋วก็มีเป็นงานที่แบบรวมวัยทุกวัยจริง ๆ ซึ่งปกติแบบหลายๆงานจะว่าเฮ้ย
ไม่เหมาะกับเด็กหรือเปล่าอะไร
ต้องเป็นคนที่ตั้งใจวิ่งหรือเปล่าคืองานนี้พูดเลยว่าใครก็วิ่งได้
ถูกต้อง
แต่ว่าคนตั้งใจวิ่งก็มีเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ข้างหน้าเห็นอยู่ข้างหน้าลุ้นเลยอยากรู้ว่าเขาจะเข้าตอนนาทีเท่าไหร่
เพราะเขาจับเวลาแบบเคร่งครัดเคร่งเครียดเดี๋ยวรอดู
โชว์วิ่งดูให้ดู
อัพโชว์หน่อยได้ไหมโชว์สื่อหน่อยถ้าวิ่งให้พี่แจ็คเห็น
1 2 3
ไปไปไป
แ
ค่นี้ขอเร็วกว่านี้ค่ะเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มุ่งมั่นกว่านี้มุ่งมั่นกว่านี้
แต่แกวิ่งแล้วยังดูดี
ผมนี่ไม่กระดิกสเปรย์มาแน่นมาก
เดี๋ยวมาทางบอสสองดูบ้างเดี๋ยวลองวิ่งให้เขาดูหน่อยสิมันเป็นยังไง
วิ่งเลย
อุ้ยถ้าวิ่งน่ารักจังเลย
แต่ว่าใดๆขอบคุณทุกคนเนาะแล้วก็แบบฝากติดตามกิจกรรมกับนิเทศจุฬาหน่อยอ่ะ
อ่ะพี่อัพ
อัพตลอดอัพมีข้อมูล
ไม่ <laughs> แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญแล้วก็มาร่วมสนุกกันในวันนี้เนาะกิจกรรมก็มีอีกมากมายรอทุกคนอยู่นะครับผมวิ่งเสร็จก็อย่าลืมมา 60 เมนูบอกเลยว่าครบรอบ60 ปีของเราด้วยครับผม
มีคอนเสิร์ตด้วยนะคะก็มากันได้
ถูกต้องค่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ติดตามกิจกรรมต่อไปได้นะครับทางเพจของนิเทศได้เลยครับ
ค่ะ
ฉันมองเห็นเธอ เวลาเมื่อยามเธอยิ้มข้างในยิ่งกว่านั้น มันมากเกินใครจะเจอ ไม่มีสักคนรู้จักเธอ แต่ฉัน รู้ดี เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส รู้ทันทีว่าเธอคือคนพิเศษที่ฉัน นั้นรอมานาน ที่ฟ้าให้มาเจอกัน ตอบใจตัวเอง แอบรอคอยเธอก็รู้ อยากให้เธอลองตรองดู ในความทรงจำเก็บไว้ ต่างคนมีทางต้องเดิน อาจมีเวลาต้องไกล หนึ่งคน ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจพร้อมกัน หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียวอีกเที่ยวหนึ่งพร้อมกัน หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตดันมาอยู่เมืองกรุงเมื่อความรักมันบังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพล็กซ์เดินเล่นกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ใครร้องได้ช่วยกันเกินไป กับหัวใจ ของคนคน โอเคขอบคุณครับ